หอยทอดจ้ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าหอยทอดเจ้าเก่าเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า น่ากินมากเลย เจ้าเก่าอำเภอสีคิ้วเลยนะจ๊ะหอยทอดนายซุ้งนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าเนี่ย หอยทอดหอยทอดผัดไทยนะจ๊ะ
这声也破来，就会的厉害，这声一个响，一个正响。
งานศาลเจ้าเจ้าประจำเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า จะมาขายตรงนี้ประจำเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ทุกปีนะจ๊ะงานศาลเจ้าพ่อพญาสีเขี้ยว โปรดเลย <laughs> แม่ค้า ปกติจะขายอยู่หน้า หน้าตลาดสด หน้าตลาดสดอำเภอสีคิ้วนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ช่วงนี้มาขายที่งานศาลเจ้าพ่อพญาสีเขี้ยวนะจ๊ะ มามาชิมกันได้นะจ๊ะ แล้วหน้าตลาดสดนี่ได้ได้ได้ขายหรือเปล่า
ขายหลังจบงานนี้
อ๋อจ้ะจ้ะ นึกว่าแต่แยกล่าง <laughs> ใช่ไหมไม่ไม่ขายใช่ไหม
หนูดูอยู่ไม่มี
ร้านประจำของลูกชายเลยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าชอบชิมไก่ป๊อปมาก ได้แล้วจ้า ลูกชายซื้อกระดาษทิชชู่เพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า เท่าไหร่คะเนี่ย สี่สิบห้าบาทเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า พามาซื้อหอยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า เอาหนึ่งถุงจ้า ขอน้ำจิ้มเพิ่มอีกถุงได้ไหม <laughs> เท่ากันใช่ไหมสี่สิบบาทเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า หอยแมงภู่ นี่เลย น้ำจิ้มรสเด็ดนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าสี่สิบบาท นี่เลยงานศาลเจ้านะจ๊ะ งานศาลเจ้าพ่อนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า มาเดินกันได้จ้าของกินมากมายเลยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ของกินมากมายเลย ฮะ กำลังมองหาของกินอีกเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า แหนมทอดแหนมทอดเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า รายการที่สาม ยี่สิบจ้า อ้อ สี่ชิ้น <laughs> หลงหลงเข้าใจว่า ชิ้นละห้า ชิ้นละหกบาทเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ชิ้นละหกบาทนะจ๊ะ ได้แกง ได้แกงเห็ด ได้แหนม ได้หอย ยี่สิบสี่จ้า เพื่อนๆจ้า แม่ค้าน่ารักมากเลย <laughs> นี่ดู แม่ค้าทอดยั่วๆร้อนๆเลยจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะที่งานศาลเจ้าพ่อพญาสีเขี้ยวนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า มาอุดหนุนกันได้เลย สิบเอ็ดถึงสิบแปดนะจ๊ะ จ้า ของกินของขายมากมายเลยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า มาเดินงานกันได้นะจ๊ะ งานประจำปีศาลเจ้าพ่อพญาสีเขี้ยวนี่อะไรเอ่ย หอย หอยย่างเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า นี่ นี่ข้าวกล่อง โอ้ยหมูกรอบยั่วๆเลยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า
ไม่ต้องใช้เงิน
หมูกรอบยั่วๆเลย
เอาไปไม่ได้นะครับแต่
บรรยากาศงานดีมาก